จะพี่น้อง อีกสิบห้านาทีหนึ่งทุ่ม งามมาจากโบสถ์อันนี้ งามงามเลย อยู่ในเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ก็ใกล้กันนี่แหละกับเมือง Boonlert อยู่เนาะ ก็จะออกไปแล้ว เขามีงานจ้ะ Oktoberfest ใช่ไหมชัด
Mhm. Hoppala.
โอ้นาฬิกามันดังนะนาฬิกาอยู่โบสถ์มันดัง ตึงตึงตึงพี่น้อง Oktoberfest อยู่นี่เขาสิใส่อ่าชุดที่แบบ ชุดประจำอันนี้เขาอันนะ ประจำงานนั่นแหม่นั่นนะเห็นบ่ <laughs> ก็บ่กล้าถ่ายตรงๆให้เบิ่งเนาะเพราะว่า บางคนเขาอาจสิสงวนลิขสิทธิ์นะนะถ่ายทางหลังได้เห็นบ่เป็นชุด เรากับสามีก็จะไปกินข้าวนะชัด
Ah ja.
หิวข้าวไหม
Ja.
ห้างก็บ่ทันได้ปิดดอกจ้ะห้างปิดสองทุ่ม แต่ว่าเราบ่ได้ไปเที่ยวเนาะเราก็ไปซื้อของเออบ่ได้ไปซื้อของ เราไปกินข้าวกัน มันฟาไหม
Mhm.
เนี่ยไม่ไกลนะ
Kompliziert.
Aber kompliziert อยู่ในเมืองจ้ะหม้องกินข้าวร้านซูชิ ต้องจองเอาจ้ะพี่น้อง มันว่างประมาณทุ่มสิบห้าจั่งสิได้นั่งโต๊ะ โบสถ์อันนี้ก็สวยเนาะ สวยมากเลยอะมันเตี้ยๆเนาะโบสถ์นี่จะโบสถ์โอ้สวยอะหิวไหมชัด จะดูเมนูเหรอ
Ich gucke noch mal ein bisschen.
ฮะ
Ich gucke da noch ein bisschen.
ซูชิ เรามากินซูชิกันจ้าพี่น้อง เสียงดังหน่อยเด้อ เพราะว่าอยู่ในร้านเนาะ <laughs> เขาเฮ็ดคือๆคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยสวยงาม สวยเนาะนี่ร้านนี้นะจ้า จากนั้นก็เป็นบุยสีทองสวยบ่มีไอติมด้วย ใช่ Grüntee Eis
อืม
ใช่ อืม
Grüner Tee Eis, ja. Mhm.
Grüntee Eis
Ja, grüner Tee, Grüntee Eis.
อย่า
Mhm.
พูดถูกพูดถูก มีเมนูหลากหลายเลย คนหลายหลายพี่น้อง อืม สองชั้น มีอยู่สองชั้น <laughs> จ้ะพี่น้องขออนุญาตลดเสียงลงนะจ๊ะเสียงมันดังแฮงคนเว้ากัน
สวยจังเลย
ก็เข้าใจนะจ๊ะสวน มันบ่แม่นส่วนบุคคลนะจ๊ะ <laughs> อันซูชิสั่งก็มาฮอดแล้วจ้ะเฮาก็มาลุยกันเลย Andy เป็นคนแรกนะจ๊ะ ต้อง test ก่อน ร้านนี้ Boonlert กับ Andy บ่เคยมานะจ๊ะครั้งแรก มาตามกระแสลูกค้านวดเพิ่นบอกว่าร้านนี้แซ่บจ้ะ Boonlert ว่ามันธรรมดาค่ะ แถมแพงอีกต่างหาก กะ อันเบิ่งชิ้นมันชิ้นน้อยๆพี่น้องบ่คือร้านอยู่ในเมืองที่ Boonlert อยู่ ร้านอยู่ในเมืองชิ้นใหญ่แล้วก็บ่แพงเท่านี้จ้ะ ก็คือว่าล่ะเนาะแล้วแต่สถานที่หรือว่าแล้วแต่กุ๊ก
Mango
แม่นบ่พี่น้อง
und Lachs
ก็มีข้าวเหนียวดำแซลมอนแล้วก็
มีข้าวเหนียวดำ
เอ่อ
ว้าว sehr schön
บักม่วงสุก พันข้าวแล้วก็ มีแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ สั่งมาบ่กี่อย่างจ้ะเพราะว่าเบิ่ง เฮาเบิ่งก่อนว่าเฮาสิกินเบิดบ่ยามมื้อแลงเนาะจ้ะ Boonlert ก็บ่ค่อยเท่าใดกับ อาหารยามมื้อแลง อันนี้ก็เป็นเอ่อ เขาเอิ้นอิหยังเกาะเส้นหมี่ทอดนะจ๊ะพี่น้องกรอบๆราดข้างบน กะลองเบิ่งจ้ะ Andy เพิ่นเป็นคนสั่งเนาะ Boonlert ก็ เทสมันมันบ่เท่าใด
Geht doch.
สู้ร้านในเมืองที่เจ้าของอยู่บ่ได้จ้ะ
Geht, oder?
เฮาก็มาลองเบิ่งเนาะ หม้องไหนที่เฮาบ่เคยมาจ้ะก็
อุ๊ยมีต้นไม้
ไม่ไม่ผิดไม่ถูกแล้วก็เป็น
นี่เฮีย
เป็นสิ่งใหม่ๆที่เฮาต้องเรียนรู้จ้ะพี่น้องเนาะอย่าให้เขาตั๋วได้
มีต้นไม้สวย
Andy เพิ่นสั่งของเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องกินก่อนนะจ๊ะว่า จะอร่อยเหมือนที่เขาล่ำลือไหมว่าซั่น เป็นจั่งใดล่ะคุณเธอเบิ่งนะเบิ่งหน้าเพิ่น test เพิ่นก็ว่าเพิ่นแซ่บเนาะ นี่ตา Boonlert สิกินบ้างนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> Boonlert เป็นคนแบบว่าบ่กินดิบปานใดอะนะ แบบว่าถ้าแซลมอนดิบๆอะ Boonlert สิกินอยู่ชิ้นสองชิ้นบ่ได้กินบ่บ่ได้มักปานนั้นจ้ะพี่น้อง ก็สิกินส่วนมากสิเป็นข้าว
อุ๊ย
หรือกุ้ง
มีแมลงวัน
หรือปูอิหยังซี้นะ ถ้ามีอะนะ แต่ถ้าสิเป็นแบบว่าของดิบ Boonlert สิบ่บ่เท่าใดนะจ๊ะเนาะ
ข้าวเหนียวดำ
กับ Andy ก็บ่ค่อยปานใดอะนะ
อืม
ข้าวก่ำนี่เพิ่งสิเคยเห็นร้านนี้ล่ะ ไอ้พันด้วยข้าวก่ำก็สิสมราคาอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง
Und
เพราะว่า
gut.
เขาเอาข้าวคล้ายๆข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่นบ่มาเฮ็ดน่ะนะ มันมันมันแตกต่างจากร้านอื่นจ้ะพี่น้อง
Muss zuerst
<laughs> ก็โอเคอยู่ค่ะ
so.
ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าถ้าให้ Boonlert มัก Boonlert มักอยู่เอ่อร้านอยู่ในเมืองที่เจ้าของอยู่มากกว่าจ้ะ ตา Boonlert กินบ้างนะจ๊ะ กะเสียวๆย้าน Andy เลาตั๋วเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่า Boonlert บ่กินปลาไหลจ้ะบ่กินเอียนเนาะ <laughs> กะเทสไปก็สงสัยไปว่า เอ๊ะ เราสั่งอิหยังมา แต่พยายามถามแล้วเนาะว่าเป็นอิหยังจั่งซี้นะ สีหน้านี่แบบแปลกๆแรงอะนะ แต่จริงๆแล้วมันสิเป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้อง มันกึดกัดกึดกัด <laughs> เสียวๆจ้ะพี่น้อง Boonlert บ่มักอันใด Boonlert สิสังเกต ถ้าบ่ได้สั่งเองจ้ะ แต่ว่าขิงนี่มักหลาย ขิงดองจ้ะ กินไปนะจ๊ะพี่น้องก็ลองเบิ่งนี่ล่ะ ผู้ใดมักซูชิก็ตามไปให้กินหม้องใดที่เขาบอกว่าไอ้อร่อยเราก็ไปกินนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็สุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งนะ
ชูชิ ชูชิข้าวเหนียวดำ
แต่ละชิ้น Boonlert ก็ให้ Andy เลือกเอาเนาะจ้ะเอามาวางจานเดียว
ชูชิข้าวดำ
ก็ให้เพิ่นเลือกเอาว่าเพิ่นสิกินอันใดก็ตามใจเพิ่น
อันนี้อร่อยใช่ไหมล่ะแอนดี้บอกอันนี้อร่อย
Boonlert บ่ปานใดจ้ะ เพราะว่าผู้ชายนั่นเพิ่นสิกินหลายกว่าเราเนาะ บอกสั่งอีกเพิ่นก็บ่สั่ง จริงๆ Boonlert ก็เลี้ยงเพิ่นนะจ้ะ เพราะว่าอาทิตย์เอ่อแรกของเดือน Boonlert สิบอกสามีว่ากินไปเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยง
ชัดหนึ่งต้นแล้วนี่ต้นที่สอง
อะไร
You ต้อง try ชัด then you never know.
อืม Give me one one
Same วา same วาซาบิเลยอ่ะจริง
เผ็ดไหม
เผ็ดหวานหวานหวานแบบเผ็ด
อืมโอเค I try.
Can try อ่ะเธอไม่เคยลองเธอต้องกินเห็นไหมหอมหวานแบบเผ็ดนิดนิด <laughs> พิจารณา <laughs> อะไร
Rettich.
อืม
I give for you. Bitte schön, Alter.
วี <laughs> เกลี้ยงนะคะ เกลี้ยง
ผมไม่กินนะ อืม
<laughs> หมดแล้ว แซ่บแซ่บเด้อ อิ่มบ่
อืม
เอาอีกไหม
Ich hab genug.
สาโท <laughs> ใช่สาโทไหม
ไม่รู้โชคดี
โชคดี
อืม Sake.
สาเก
Pflaumenwein.
ฮะ
Pflaumenwein. What you like to drink also.
Ja? Ach so.
อืม กิน Hau weg die Scheiße.
<laughs> I remember this.
อืม Was?
สาเก
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม Hau weg die Scheiße. <laughs>
อืม
Blub und weg.
อร่อยมาก
อืม เมาเร็วไหม
ไม่มา มีแก้วเดียวเอง ไปแล้วนะ ร้านนี้เด้อจ้าพี่น้อง ร้านนี้ ร้านบักยางใหญ่สองชั้น อุ่น คัล ป้านนั้นว่าบ่หนาวบ่นะ ข่อยละหนาวจน อยู่ทางในก็หนาว กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง กลับบ้านแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มารับชม ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า กะตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีแล้ว แต่เนาะ สิบห้าองศา